สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามเย็นๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกันที่หน้างานของเราวันนี้ ตรงกับวันที่ 14 ธันวาคม 2564 นะครับ มาดูการปรับแต่งทิวทัศน์ใหม่นะครับ ซึ่งเดิมนะครับเป็นบ่อเก่านะครับ กับการขุดขยายนะครับ ให้เป็นโลเคชั่นใหม่นะครับ เดิมนะครับ บ่อสี่เหลี่ยมพื้นผ้ายาวนะครับ เราก็มาปรับแต่งใหม่นะครับ พาท่านผู้ชมได้มาชมนิดหน่อยนะครับ ยามเย็นๆ นะครับ บรรยากาศก็เริ่มจะเย็นมาแล้วนะครับ จากทางเข้านะครับ จากทางเข้าฝั่งนี้นะครับ ไปด้านในนะครับ นี่นะครับ เรามาขยายทำเป็นแก้มลิงนะครับ ขยายเพิ่มให้การเก็บกักน้ำได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ก็ส่วนต่างๆ จะมีหลุมขนมครกนะครับ ด้านนี้นะครับ เมื่อเช้านะครับ ยังมีต้นยูคาอยู่ ตอนนี้นะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกหมดแล้ว แล้วก็จะขุดตอยูคาออกนะครับ เพื่อที่จะปลูกไม้อย่างอื่นนะครับ เพราะว่ายูคาค่อนข้างจะไม่ค่อยจะดีนักนะครับ กับการเลี้ยงปลาหรือว่าถ้าใบร่วงลงไปในน้ำทำให้น้ำเสียนะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ นี่นะครับ ก็ทำพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งเข้ามาข้างในนะครับ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ 95% แล้วนะครับ ยังอีก 5% นิดหน่อยนะครับ วางท่อนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็พากันลุยทั้งวันนะครับ ก็มัวแต่จับปลาด้วยนะครับ เลยช้าไปนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็ออกมาในรูปแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราปลูกนะครับ พอดีนะครับได้หินมานี่ มาสร้าง <laughs> บรรยากาศนะครับ ให้เหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ อยู่ในป่าในอะไรนะครับ ก็จะมีหินขรุขระนะครับ ได้หินมาผมก็ปรับแต่งให้เลยนะครับ เกิดจากจินตนาการและไอเดียนะครับ ก็นะครับ เหมือนอยู่ในป่าเนาะนี่ ซึ่งได้หินที่เราขุดมาจากบ่อนะครับ ก็มาปรับแต่งให้เจ้าของท่านเลยนะครับ ดูแล้วก็นะครับ ดูเหมือนธรรมชาติมากนะครับ นี่นะครับ เหมือนอยู่ในป่าลึกๆอะไรประมาณนั้นนะครับ ในภูเขาในอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งผมเองก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ไปตามป่าตามอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมีความชอบในการที่จะความคิดชอบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับก็ได้มาซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เลย หินนะครับ โอ้ น้ำเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม น้ำซึ่งผมสูบไปเก็บไว้ที่บ่อใหญ่ด้านล่างด้านนู้นนะครับ ซึ่งดูบ่อเล็กๆแต่ขนาดเก็บน้ำนี่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าซึ่งขุดขยายกว้างมาขนาดนี้นะครับ ผมว่าเก็บได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ก่อนนะครับอาจจะเป็นองค์มังกร ตอนนี้นะครับเป็นองค์ขาวเนาะ <laughs> ใหญ่ขึ้นนะครับ เก็บน้ำได้เยอะนะครับ นี่ดูนะครับชั้นหินนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนน่าจะขุดเอาไปทำถนนนี่แหละครับ เจ้าของให้ลอกเอาหน้าดินแล้วขุดเอาดินนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับลอกเอาหน้าดิน ตรงนี้จะเป็นดินเดิมนะครับ ลงไปนะครับ ความลึกโอ้ความลึกก็3เกือบ4 เมตร 5 เมตรนะครับ ความลึกตรงที่มีน้ำนะครับ เราก็แต่ก่อนลึกอย่างเดียวนะครับ แต่ปลาก็อ้วนดีนะครับ ต่อไปน่าจะอ้วนดีมากกว่านี้นะครับ ปลา เพราะว่ามีที่ลึกที่ตื้นนะครับ ส่วนถ้าน้ำลดนะครับ เขาก็จะลงไปอยู่ที่ลึกนะครับ เมื่อก่อนก็ขนาดนี้นะครับ เล็กๆ ไม่ใหญ่มาก แต่ได้ความลึกนะครับ แล้วก็มีชั้นหิน ซึ่งทำให้น้ำนั้นไม่แห้งนะครับ น้ำไม่แห้งเลย ฝั่งนู้นก็มีบ่อเช่นกันนะครับ แต่ก็ไม่แห้งนะครับ หรือว่าบ่ออยู่ใกล้กันหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ชมผลงานยามเย็นๆ นะครับ อีกครั้ง กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดแม่โป้นะครับ กดนะครับ แม่โป้ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นะครับ ถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะครับ ผมก็นะครับ ไม่มีกำลังใจ ถ้ามีท่านผู้ชมเยอะ กดไลค์เยอะนะครับ ก็จะมีกำลังใจนะครับ ในการไม่ว่าจะทำอะไรเนาะนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับผม พรุ่งนี้นะครับก็น่าจะเก็บเสร็จสิ้นนะครับ กับหน้างานตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ได้หินมาประดับ เป็นความสวยงามเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะปรับแต่งให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ โอ้ ด้านนี้ก็เป็นสวนทุเรียนนะครับ เจ้าของท่านได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประมาณ 2 เดือนกว่าได้นะครับ แต่เป็นต้นใหญ่นะครับ ต้นหนึ่งก็แพง <laughs> พอสมควรนะครับ ลองดูนะครับ ทุเรียนขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนิดหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะครับ ก็มีสระเช่นกันนะครับ กลัวว่าน้ำไม่พอนะครับ เลยต้องขุดเพิ่มอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนานะครับ เป็นนา ซึ่งประมาณ 2 งานนะครับ ผ่านมาจาก ลานอเนกประสงค์นะครับ ผ่านมาด้านนี้ก็จะผ่านนามานะครับโอ้ได้บรรยากาศมากนะครับ ดูน้ำที่สูบมาจากบ่อเล็กๆนะครับ มาพักไว้ที่บ่อใหญ่นะครับ นี่ สูบต่ออีกนะครับอีกหนึ่งต่อ สามารถที่จะหว่านปอเทืองได้เลยนะครับนี่ ในอนาคตไม่แน่อาจจะทำนาปี2 ครั้งนะครับ นี่นะครับ เอามาเก็บไว้ สต็อกไว้ด้านนี้นะครับ เตรียมท่อเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็จัดการ นะครับวางท่อก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เริ่มจะมีสีสัน ขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> โอ้ น้ำนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ จากบ่อเล็กๆนะครับถ้าเป็นบ่อใหญ่นะครับ ใช้ หายห่วงเลย นี่นะครับ เนื่องจากพื้นที่ เจ้าของท่านนะครับเยอะอยู่นะครับ รวมกับพื้นที่ทั้งหมด ทั้งป่าอ้อยและก็ที่ปลูก ทุเรียนนะครับ น่าจะประมาณ17 ไร่ได้นะครับ16-17 ไร่นะครับก็ ไม่ใช่น้อยนะครับ นี่นะครับ ดูน้ำนะครับที่เรา <laughs> มีที่แคบนะครับมีที่แคบที่กว้างนะครับ เพื่อที่จะให้ท่านเจ้าของนั้นได้ทำสะพานเพื่อสร้างบรรยากาศ ที่อยู่อาศัยนะครับ ที่พักส่วนตัว หรือว่าจะเป็นการทำ เกษตรเชิงท่องเที่ยวก็ได้นะครับ นี่นะครับ ให้ชมใกล้ๆเลยนะครับนี่ การเก็บงานของทีมงานของเรานะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้ มาชมอีกครั้งนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะมีน้ำ <laughs> มานิดหน่อยนะครับ สร้างบรรยากาศ นะครับ นี่ น้ำก็เริ่มจะ ซึมลงมาแล้วนะครับด้านนี้นะครับ นะครับ บรรยากาศยามเย็นๆ นะครับ หายห่วงนะครับกับพื้นที่เก็บน้ำนะครับ ก็สมดุลกับพื้นที่นะครับ การใช้สอยและใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ได้ยินคร่าวๆ นะครับ ท่านจะทำรีสอร์ทนะครับ รอบบริเวณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างเช่นกันนะครับ สามารถที่จะทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ซึ่งด้านนี้นะครับ ก็เป็นบ่อเช่นกันนะครับ นี่ ลักษณะคล้ายๆ กระเพาะหมูนะครับ ซึ่งแบบขุดแบบกระเพาะหมูนะครับ เป็นแบบที่ <laughs> ผมนะครับชอบมากนะครับ ดูแล้วมันสวยดีนะครับ เหมือนไส้หมู เหมือนกระเพาะหมูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขุดคลองไส้ไก่นะครับ มาต่อเชื่อม แล้วก็ทำลักษณะเหมือนกระเพาะหมูนะครับ แล้วก็มีไส้ไก่ คลองไส้ คลองต่อกันนะครับ ดูแล้วมันจะสวยงามมากเลยนะครับ ดูการเก็บงานของเรานะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราจะมีพื้นที่ว่างๆ นะครับ ถ้าเกิดว่าขุดคลองไส้ไก่ต่อเชื่อม แล้วก็กลับมาที่ตรงที่กระเพาะ ก็เหมือนมีลำไส้ มีกระเพาะ มีที่เก็บน้ำ มันก็จะดู <laughs> สวยงามดีนะครับ ยังไม่มีน้ำนะครับ ดูด้านล่างนะครับ เป็นหินลานเลยนะครับ <laughs> เหมือนลานปูนเลยนะครับ ซึ่งหินชนิดนี้เหมือนที่ผมให้ดูข้างหน้านะครับ จะเก็บน้ำได้ดีมาก เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ พาท่านผู้ชมได้เดินชมนะครับ ตั้งแต่ปากทางนะครับ มาถึงท้ายสวนเลย นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นคันล้อม ล้อมรอบเลย ป่าอ้อยนี่นะครับ เฉพาะป่าอ้อยนี่น่าจะ ผมว่าน่าจะ 7 ไร่หรือประมาณนี้แหละครับ 7 ไร่หรือ 8 ไร่นี่นะครับ ดูนะครับ 8 ข้างหน้าอีกประมาณ 3 นะครับ น่าจะ 10 กว่า โอ้ ถ้ารวมๆ นะครับ ตรงนี้มัน 6 กว่าเกือบ 7 นะครับ ที่เฉพาะที่ขุด มันก็ 17 18 นะครับ 18 19 เกือบ 20 ไร่ โอ้ เนาะ เอา ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ